ผู้ไม่หลงเอาสิ่งอื่นมาเป็นแก่น ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้มิใช่มีลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยสมาธิเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ ภิกขุทั้งหลายก็เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบอันใดมีอยู่ พรหมจรรย์นี้มีสิ่งนั้นนั่นแหละเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมายเป็นแก่นสารเป็นผลสุดท้ายของพรหมจรรย์แล ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ตัดเอาแก่นถือไปด้วยมั่นใจว่านี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ บุรุษมีตาดีเห็นคนนั้นเข้าแล้วก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ช่างรู้จักแก่นรู้จักกระพี้รู้จักเปลือกสด รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จริงดังว่าผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้แสวงหาแก่นไม้เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ก็ตัดเอาแก่นแท้ถือไป ด้วยมั่นใจว่านี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักสำเร็จประโยชน์เป็นแท้ ดังนี้